สวัสดีครับ
ใน Pillar Chase ทู กันดีเช่นเคยนะ ก็ Pillar Chase ทู ก็ได้ทำการอัปเดตมาแล้วนะ ก็จะมี monster ใหม่ก็คือเจฟฟี่วูดหรือว่าที่เรารู้จักกันคือ Jeff the Killer นั่นเอง ซึ่งผมก็มีอยู่สอง skin นะก็คือ skin เลโก้นะ Jeff the Killer แบบคลาสสิกนะ ผมก็ชอบเลย skin นี้กับอีก skin หนึ่งอันนี้เท่นะเว้ยเจฟฟี่วูดเงียบนั่นเองสำหรับการเล่น Jeff the Killer ของผมเป็นยังไง ไปดูกัน เอาล่ะ <laughs> แล้วคือประเด็นเป็นด่าน dungeon ยังไง ผมค่อนข้างไม่ชอบด่านนี้เพราะว่าแม่งมืดชิบหายนะ อืมไม่เหลืองมึงจะหนีไปไหนมานี่มา <laughs> เป็นเจฟก็ต้องบ้าๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะคลานไป stealth ตูดมันนะทุกคน โอเค เงียบๆไปเอาฟัน เอาไม่โดนอีกส้นตีน เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเชิงนะวะ ไอ้เหลืองมันหนีไปไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกูเจอไอ้เหี้ยนี่แล้วไง แล้วคือกูฟันไม่โดนด้วยไงไอ้เหี้ย แล้วไม่ก็หายไปไหนไม่รู้แล้วนะ แล้วกูก็เดินติด กู กูนี่ควายจริงๆเหี้ยเอ้ย แม่งหนีไปไหนวะ เอ้ย กู กู กูไม่ stealth ละไอ้เหี้ยแม่งกูมาฆ่าคนเลยดีกว่า แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ แทงยัดแม่ง ไล่คนเมื่อกี้กูไม่ไล่แล้วไง กูมาไล่ชิงโกซิล่าแทนละไอ้เหี้ย อืม มึงไปไหนชิงโกซิล่า แล้วหมดคลังกูก็หมดอีก โอเค กลับมาเป็นปกติแล้วทุกคน แล้วก็ ลาลามึงยืนนิ่งทำไม มึงยืนให้กูฟันเนี่ยนะ แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เอาเอาไปไหน ไปอย่างนี้เนี่ย อีกทีเดียว มึงมานี่มา ซอยจู เฮ้ย กูเบิร์นหมดบ้าครั้งไง ไอ้นั่นเลือดเหลือน้อยเลยเอ้ยไป เฮ้ย มึงมานี่ แล้วหมดบางครั้งกูก็หมดอีก มึงมามึงมามึงมานี่มาไอ้เหี้ย เจฟก็เล่นยากนะทุกคนผมบอกเลยและและและไอสัตว์กูพันแล้วมึงมาเป็นซอยจูกูมานี่มา เอาแล้วแล้วทีนี้ผมก็กินซอยจูไปสองคนแล้วนะ แล้วก็ตามไอ้นั่นไปเลยไอ้เหลืองคนที่ไล่ตอนแรก แล้วนี่ใครว่าไม่ใช่ไอ้เหลืองอืม เอาเอา เอาไอ้เหี้ยนี่มึงจู้กับมึงจู้ มากูคลานเลยมาอืม อ่าจนมุมมาน้องจนมุมเลยน้อง และซอยชื่อสามคนแล้วไงประเด็น เหลือไม่อีกคนเหลือแค่สองคน เอาละ เงียบเงียบ สไปร์ จ้วงจ้วง จะได้ไปไหนจะได้ไปไหน จุกจุกมึงจุกมึงจุกมึงจุกอืม อืมอืมสองจิกแค่สองจิกมึงเจออีก มึงเจอมึงเจอมึงไปไหนไปไหน อีกหนึ่งจึกมา แล้วก็ใส่จุกคนสุดท้าย อาจจะเอตัวเอง ซอยจุกคนสุดท้ายมันต้องอร่อยแน่นอนทุกคนจึก เลือดเหลืองเลย อะไรยืนนิ่งยืนนิ่งหาปลาแสงมือ อีกหนึ่งจึก
ใครยาวกว่ากันเรามาแข่งกัน
ความ introvert ครอบงำตัวฉัน <laughs> พวกแกอยู่ไหนกันอ้อเปิดมาเจอพอดีเลยนี่ <laughs> เปิดโหมดเดียว <laughs> แกจะหนีไปไหน ฉันใช้ความเบี้ยวของตัวเองในการฆ่าแก แต่ตอนนี้มันก็ได้หมดไปแล้วแต่กูก็ฆ่ามึงได้เหมือนเดิมเลยมึงมาดิ <laughs> กูพูดตรงๆนะไม่กูอายคนข้างบ้านชิบหาย <laughs> ไอ้เหี้ยหัวเราะจนไอแล้วกู เออเอาแล้วมันไปไหนแล้ววะ <laughs> หมดเบี้ยว ไอ้เหี้ยแม่ง map แม่งมันมืดกูกูหลงทางนะกูโดนติดโอ้ จะทำไมวะ map แม่งมืดเกินไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งมันหายไปไหนไม่รู้แล้ว เอาเอาเอาอืมเอาโอ้ไม่โดนอีก เฮ้ย อืมโดนไปหนึ่งจึกน้องโดนไปหนึ่งจึกอืมไม่โดนเหลาไม่โดนเหลาไม่โดนเหลา แล้วทำปลื้อโดนนี่น้อง เอ้าอืมนี่อีกจึกน้องจึกน้อง ฮิฮิ ฮิ ฮิ แม่งไม่โดนเหลานี่ ปวดหมดบิว โอ้โหเหี้ยเอ้ยแม่งกูฆ่าคนได้หนึ่งคนเวลาเหลือสี่สิบวิแล้วชิบหายละ โอ้วันนี้ไอ้ตอนนี้น่าจะไม่ได้เก็บหมดแล้วแต่ว่ากูจะเอาไอ้หุ่นยนต์นี้ให้ได้ ก็นั่นแหละเวลาไม่พอ แมปก็มืดมืด มันถ้ามีโหมดที่ปรับให้แมปสว่างขึ้นก็น่าจะดีนะ แต่ไอ้เหี้ยนี่มึงโดนกู <laughs> มึงรู้ป่ะมึงเป็นมึงเป็นไอ้นุ่มหน้าเกย์เหรอมึงมามึงมาไอ้สัตว์ สิบวิ ได้แค่นี้แหละทุกคน เวลาก็น้อยหน่อย แมปก็มืดมืด แต่ไม่เป็นไรทุกคนเก็บสองคนได้ก็ยังดี เอาละต่อไปก็จะเป็นความรู้สึกหลังเล่นเจฟฟี่วูดหรือว่า Jeff the Killer นั่นเองนะครับ ก็ความรู้สึกของผมจากที่เล่นมา ยี่สิบ กว่าตา ผมรู้สึกว่าเจฟฟี่วูดเป็นตัวที่เล่นยากเอาใช้ได้เลยนะ เห็นแบบนี้นะเล่นยากนะเว้ยทุกคน สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่าเล่นง่ายหรือเล่นยากแต่สำหรับผมมันถือว่ายากมากเลยนะแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะผมก็พอเล่นได้อยู่นะตัวเจฟฟี่วูดเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเจฟฟี่วูดก็คือตัวมันไม่มีพลังอะไรที่เป็นพิเศษเลยมันก็แค่คนบ้าโรคจิตถือมีดอะแค่นั้นเลย ตัวอื่นอย่างเอ่ม Uncle เซฟไซแม่งเป็นยูนิคอร์นที่พาเข้าโดเมนได้วิสก็ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งอ้วกมาเป็นระเบิด เวเปอร์ก็ผีจากนรกที่พิการแล้วก็ตีแม่งทีแปดสิบนั่นแหละทำไมผมถึงชอบเจฟฟี่วูดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจฟฟี่วูดหรือ Jeff the Killer เป็นตัวที่ผมเบียวมาตั้งแต่เด็ก คือผมชอบมันนะเว้ยไอ้ Jeff the Killer แม่ง มันมันเท่อะทุกคน มันเท่นะสำหรับผมผมก็ไม่รู้แต่สำหรับผมแม่งเท่ชิบหาย ก็นั่นแหละเจฟฟี่วูดผมให้ไปเลย แปดจุดห้าเต็มสิบ ผมก็ไม่มีอะไรจะมาบ่นจะพูดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณคนที่ดูถึงตอนนี้มาเลยครับบ๊ายบาย
なぜならば、これって割りからだ。